คะถามว่ากราบนมัสการค่ะหลวงตาขออนุญาตเรียนถามจากในคลิปที่แล้วที่หลวงตาบอกว่าการทำบ้านให้เป็นวัดทำไม ทำไม่ได้ไม่อย่างนั้นจะมาเข้าวัดทนฝึกลำบากเข้าป่าทำไมในที่นี้แสดงว่าเราจะไม่สามารถบรรลุเมื่อเราฝึกที่บ้านหรือไม่ได้เข้าวัดหรือเจ้าคะเพราะตอนนี้ต้องทำงานไปด้วยทุกเวลาว่างไม่ว่าอยู่ที่ไหนหรืออยู่กับใครก็พยายามระลึกรู้ตัวไปปรับตัวเองให้เหมาะสมกับกาลเทศะทำใจให้ว่างเฝ้าดูอารมณ์ความคิดของตัวเองโดยการรู้อยู่เฉยๆในบางวันก็จะทำในรูปแบบบ้างอย่างนี้เพียงพอเหมาะสมหรือไม่เจ้าคะ
ก็เหมาะสมสำหรับมึงอะ ฮะแต่ไม่ไม่ไม่เหมาะสมสำหรับทำ ถ้าจะทำเนี่ยทำออกจากขนภพขนชาติตัดภพจากชาติมึงยังจะห่วงงานทำอยู่เหรอ ฮะ จริงไหม ถ้ามึงอยู่บ้านเนี่ยเอาสมมุติว่ามึงอยู่บ้านเนี่ยเอาอะไรจะเกิดขึ้นโอ้บ้านตัวเองอะ ฮะขนาดกุฏิยังเข้ามาอยู่กุฏิบางทีติดกุฏิยังต้องย้ายกุฏิเลย ฮะ ฮะ งั้นพระพุทธเจ้าจะพูดหรือนั่นเรือนร่าง เรือนล้างเอากูจะออกเล่าอยู่บ่เศร้า เห็นมั้ย นั่นปลาโลกชัดนั่นทำนั่นเงื่อมผา ไม่บ่ เพราะจะออกบวชให้ยังนั่นเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยกูคือกันกูบอกอุ้ยกูต้องทำกูเนี่ยไปทำออฟฟิศ ไม่เสียงเข้าเลยติดแอร์อยู่บ้านกู ไม่ต้องทำอะไรกูจะนั่งสมาธิกูจะทำความเพียรนะพอออกไปอยู่จริงๆเนี่ยนะ อันที่อยู่คนเดียวนะกูยิ่งสบายอยู่ทั้งโลกอ่ะ ฮะจริงไหมกูเป็นเท่าแก่เองอ่ะ กูไม่ต้องเป็นลูกจ้างใครกูก็ทำออฟฟิศของกูขึ้นมา ฮะเก็บเสียงอย่างดีเข้าไปนั่งนั่งสักพักสมควรแก่เวลากูไม่ได้ทำความเพียรเลย เพราะอยู่บ้าน ฮะ เดี๋ยวก็โน่นมาเดี๋ยวก็นี่มาเดี๋ยวก็ญาติมาเอาละเดี๋ยวก็เพื่อนมาหาเอาละเอาไปมาไม่ได้มองออฟฟิศตัวเองเลย นะเดี๋ยวเขาก็ชวนไปกินข้าวเดี๋ยวก็ชวนไปโน่นไปนี่ เดี๋ยวก็เกรงอกเกรงใจก็พาเขาไปบางทีไม่อยากกินข้าวเนี่ย ก็ต้องไป ไปกับเขาเขาบอกไม่ไปไม่ได้เสียมารยาทกูก็เลยมีแต่มารยาทก็เลยไม่ได้ทำความเพียรเลย ยิ่งกูเนี่ยนะ กูไม่ต้องเป็นลูกจ้างใครไง ฮะ ก่อนจะมาบวชไม่ใช่กูว่ากูอยู่บางโลกไม่ได้นะ กูไปทำมาแล้ว ฮะ กูก็ไปอยู่วัดได้สามเดือนสี่เดือนกลับมาบ้านกูก็ วางโครงการเลย กูทำห้องเลย ทำห้องเก็บเสียงเลย ติดแอร์อย่างดีอยู่คนเดียวเนี่ย ทำไม่ได้ ทำได้พักเดียวแค่นั้นนะ ไม่เกินสามวันแล้วกูไปซะแล้วแพ้มันนะแพ้ใจตัวเองเนี่ยนะ เดี๋ยวคนนั้นมาเดี๋ยวคนนี้มาฮะ กูก็เลยว่าไม่ไหวแล้วกูต้องก้าวออกกูจะเลือกเอาเลย นะ ร้านกูนี่นะร้านใหญ่มาก กูลงทุนเยอะมากของเต็มร้านเลย นะกูทิ้งเลย ทิ้งเลยไม่ได้ขายสักบาทเอาไปบริจาคให้หมดเลย นะ ทิ้งเลยมาบวชเลยกูบอกกูจะเอาทางเนี้ย อ่ะ กูตัดสินใจมาบวชเลย อ่ะ เริ่มเป็นศูนย์เลย หมดแล้วทางโลกกูกูทิ้งหมดเลย ฮะ ฮะ เห็นไหม เพราะกูปฏิบัติธรรมมากูเป็นโยมเนี่ยโอ้กูทำวิทุกวิถีทางเหมือนกันแหละ บางทีกูไปอยู่กับครูบาอาจารย์เป็นปีๆไปอยู่ตามถ้ำตามผาเนี่ยยังไม่ได้บวชเนี่ยเป็นพระขาวเนี่ย โอ้ยไปอยู่แถววิเชียรบุรีแถวบึงสามพันนะ นะแถวเพชรบูรณ์อ่ะ ทำอะไรสัจธรรมทำอะไรกูไปมาหมดแล้วเป็นโยมเนี่ย ไปอยู่หลายเดือนนะ แต่ก็ไม่เกิดผล
เอาหลวงตาครับอย่างนั้นพระพุทธเจ้าก็ออกบวชก็มันไม่สำคัญเลยสิครับถ้าอย่างนั้น
ใคร
หมายถึงถ้าพระพุทธเจ้าก็ออกบวชอยู่ ถ้าเราจะบรรลุธรรมแล้วเราไม่ออกบวชงั้นพระพุทธเจ้าก็
ก็ออกบวชไง
การบวชของพระพุทธเจ้าก็ไม่สำคัญไปเลยสิครับ
สำคัญสิ
หรือมันเป็นความพอใจครับหลวงตา
ไม่ใช่ความพอใจมันเป็นฉันทะเพราะมึงพอใจมันแหละมึงถึงอยู่อยู่อย่างเงี้ย มันต้องละความพอใจอะละฉันทะต่างๆอะ ฮะ เข้าใจไหมพอใจมันมีสองอย่างอะเพราะความพอใจอะหนอนก็พอใจเป็นหนอนอะ มึงพอใจในการเกิดละ ฮะพอใจอยู่บ้านเนี่ย ฮะ ความพอใจมันก็เป็นฉันทะไง จริงไหม แต่มึงอย่าไปเหยียบเรือสองแคมอ่ะมึงจะไปทางไหนดีมึงเลือกเอาแล้วกัน อย่างเงี้ย ครูบาอาจารย์ก็พูดเนี่ยเห็นไหมมันเกิดผลไหม เกิดผลสิครูบาอาจารย์เอาบ้านเป็นวัด ทั้งที่ตัวเองก็มาบวชอยู่เนี่ย โอ้ยสมัยพุทธกาลโยมก็บรรลุธรรมได้มึงอย่าลืมนะสมัยพุทธกาลน่ะปัญจวัคคีย์ทั้งห้านะนะ บวชตั้งแต่พระเจ้าชายสิทธัตถะยังไม่ออกนะนะโกณฑัญญะนั่นนะ ฮะ กูจะบอกให้ เขาบวชเป็นบำเพ็ญพจน์เป็นฤาษีเป็นโยคีอะไรต่างๆอะนะเป็นนักพจน์อะ ฮะ ทุกวันนี้มันเป็นอะไร ฮะ ฮะ พอไปฟังธรรมอย่างปัญอย่างอย่างพระนางอะไรอะ อะไรนะ ที่ลูกตายผัวตายอะปัตตาจารานั่นจนเป็นบ้านะนะ เห็นไหม เพราะทุกข์อ่ะ แค่พระพุทธเจ้าสติเธอหายไปไหนปัตตาจารา ดึงสติกลับมาก็บรรลุเป็นโสดาบันได้เลย เพราะมันทุกข์มันบำเพ็ญมา ทุกวันนี้มันมีไหมล่ะ จะตักน้ำกินมันยังขี้เกียจเลยคนนั้นนะ นะถ้าไม่ถูกใจมันเนี่ยกูถึงได้เปรียบไง เพราะกูเนี่ย ทำไมกูได้เปรียบเพราะกูเป็นลูกคนจนไง เพราะว่ากูทนทุกข์ได้ ทนลำบากได้เพราะว่ากูมาบวชเนี่ยกูร้องห่มร้องไห้กูลำบากแค่ไหนกูก็ไม่กลัวไงเนี่ยคือความกูได้เปรียบตัวเนี้ย ฮะ เพราะว่าเกิดมาตั้งแต่เด็กมันยากจนมากไม่มีจะกินกินข้าวไม่อิ่มเลย กูเลยมาบวชได้ไงสองสามวันฉันข้าวหนหนึ่งกูก็สู้ของกูเงี้ย ตอนกูเข้ามาบวชใหม่ๆน้ำหนักกูแปดสิบเจ็ดนะกูบวชเดือนสองเดือนเนี่ยนะน้ำหนักเหลืออยู่สี่สิบกว่านะ กูซัดเอาซะจนเหลือแต่กระดูกอ่ะอาจารย์กูต้องมาห่อปีกกูเนี่ยเดินมันเดินไม่ไหวมันไม่มีแรงอ่ะ กูซัดขนาดนั้นนะนะ กูนั่งเนี่ยจนเป็นอัมพาต <coughs> กูเนี่ย นั่งเนี่ยเป็นอัมพาตเลยกูไม่สนละสงบไม่สงบกูนั่งอย่างเดียว <coughs> นะ <coughs> ซัดกันอย่างเงี้ยเลยนะ หลวงตาเลยคนอื่นจะเป็นยังไงไม่รู้แหละ นะอยู่บนเขาเนี่ยบอกอาจารย์เลย สามปีเนี่ย นะถ้าไม่เห็นผมลงมาเนี่ยแสดงว่าผมไม่ฉันข้าว ผมจะไม่ยุ่งผมจะอยู่บนเขาภายในสามปีเนี่ยให้มันตายอ่ะ ตัดกันอย่างนั้นเลยนะกูนะ